สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบหก สิงหาคม นางอัญชาชูเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางมันธนาเจริญรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุรินทร์ เข้าตรวจประเมินการจัดทำมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริษัทย่งลงรับเบอร์จำกัด มีลูกจ้าง ห้าสิบเอ็ด คน และบริษัท พี ที จี โลจิสติก จำกัด ลูกจ้าง ห้าสิบเก้า คน พบว่าสถานประกอบกิจการทั้งสองแห่ง ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ และผ่านเกณฑ์การประเมิน ซึ่งสำนักงานได้มีการจัดประชุม คณะกรรมการพิจารณาการกรอง การจัดทำมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ เพื่อนำเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พิจารณาให้การรับรองต่อไป ในวันเดียวกันนี้ได้มีลูกจ้างมายื่นคำร้อง โดยมีนางสาววิชยาสวัสดิ์ได้รับคำร้องครเจ็ดไว้เพื่อดำเนินการ เพื่อให้ความช่วยเหลือลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง และไม่จ่ายคืนหลักประกันการทำงาน ซึ่งแนวโน้มสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้นายจ้างหลายรายติดค้างค่าจ้างแก่ลูกจ้าง ซึ่งในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งติดตามให้ความช่วยเหลือตามกฎหมาย และอำนาจหน้าที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน ตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานต่อไป วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม นางอัญชาชูเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางมันธนาเจริญรัตน์ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงนายจ้าง เพื่อให้ความช่วยเหลือกรณีลูกจ้าง ยื่นคำร้องว่านายจ้าง ค้างค่าจ้าง ณ บ้านหนองบก ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากนายจ้างอยู่ในระหว่างการกักตัวและเพื่อการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันที่ สิบแปด สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยนางสาวพิชยานัทสุขแสก ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษากัมพูชา ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยปฏิบัติการพิเศษกำกับสืบสวน ภูธรจังหวัดสุรินทร์ ตรวจบูรณาการแรงงานต่างด้าวเพื่อป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จำนวน สอง แห่ง มีลูกจ้างทั้งหมด สาม คน เป็นแรงงานสัญชาติกัมพูชาทั้งหมด ไม่พบการกระทำผิดในการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด และในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้ลงพื้นที่ตรวจบูรณาการแรงงานต่างด้าว เพื่อป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอีกครั้ง ในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างทั้งหมด สิบ คน เป็นแรงงานสัญชาติไทย หก คน และสัญชาติกัมพูชา สี่ คน ไม่พบการกระทำผิดในการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด